ล่องลึกจริงๆ ลึกขนาด อู้ถือว่าล่ะ ลึกคัก ว่าโดนครับว่าโดน โดน โดนไปแล้วพี่น้องโดนไปแล้ว ล่องลึกเลย ลึกเราก็จัด จัดให้ได้เสมอลึกตื้น โอ้โห มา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  ลึกบ่ลึกบ่ ตามกันเลย ใส่สวยครับใส่สวย ใส่สวยครับ นี่นะครับ สุดยอด เดี๋ยวนะครับ โดนบ่ โดนครับโดนโดน โดนไปแล้ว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  มา มา สาวอย่างเดียวนะครับ เอาหลอดมาหลอดเดียว โอ้ คือแห้งดีแท้ มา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  เดี๋ยวลงไปเอากันนะครับปลามินนะครับ โอ้ลงยาก รุ่นนี้ต้องกระโดด นี่นะครับกลุ่มปลา โอ้ใส่สวยอีกแล้ว โอ้สุดยอดครับมันมัน เดี๋ยวเก็บปลากันนะครับพี่น้อง โดนวะ นี่โบโดนนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องใส่ทาครับ น่าโดนนะครับผม โดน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 แล้วพี่น้อง มา ดินแห้งเนี่ย ติดอย่างเนาะพี่น้อง ติดอย่างครับ โอ้ติดเบ็ดลำมั้ง เดี๋ยวลงเอาเลยนะครับ ปลามิน โอ้ บเก็บนะครับผมเป็นเบ็ดลำนะครับ เพิ่นบเก็บ ดึงมาเลย นี่นะครับใส่ไป สวยอีกแล้วครับ ติดนิดๆพี่น้อง กาลงเลิกผดนะครับ เอามันๆครับพี่น้อง เดี๋ยวติดตามอีกนะครับติดตามกลุ่มนี้อีกนะครับผม วันนี้ว่าที่มีผล เดี๋ยวจะแต้มนะครับ ติดตามฝูงนี้กันต่ออีกนะครับ เดี๋ยวนี้ผืนลาบนะครับพี่น้อง มีต้นไม้ขึ้น <laughs> มีต้นน้อยๆนะครับ โดน โดนอีกแล้วครับ หันปากมานะครับ มา เดี๋ยวไปฟันอีก หันปากมานะครับ ตัวมันใหญ่ครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ใส่สวยครับ มันคือเก้า เดี๋ยวติดตามฝูงนี้กันตัวนะครับผม ว่าฝูงนี้ สีไหลมันไหนนะครับ พี่น้องตามหาฝูงใหม่นะครับ ฝูงนั่นแตกแล้วนะครับ ไปไกลแล้วลงเลิก ปลาเข้าฝูง ได้เวลาแล้วนะครับพี่น้อง กลับเพชรกับเขาดีกว่านะครับ ปลากระล่องลงไปไกลแล้วนะครับทางนี้คือกันนะครับผม ได้กับเขาแล้วนะครับพี่น้องนะครับผม มาสรุปแต้มกันเลยนะครับผมว่ามันนี่พอลูกสองได้จักโตนะครับ พอได้กับข้าวรอบแลงนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ได้หนึ่งนะครับผม สองนะครับ สามนะครับ สี่ครับ ได้ปลาสี่แต้มนะครับผมพี่น้อง ได้กับข้าวนะครับ พอดีนะครับผมตอนแลงนี้นะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับฝากเป็นกำลังใจให้พ่อลูกสองในเด้อครับพี่น้องนะครับ เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ขอบคุณครับกลับกันพี่น้องนะครับผม กลับกันครับ